ยี่สิบ ต้นเนี่ยเราก็ made a pact ว่า หกสิบ วัน หกสิบ คืน ต้องปาร์ตี้ทุกคืน
ก่อนพ่อจะหยุดพ่อเคยสุดมาก่อน น็อตวิศรุตสมัยวัยรุ่น ปาร์ตี้ หกสิบ วัน หกสิบ คืนติดกัน
ยี่สิบ ต้นเนี่ยเพื่อนสนิทเป็นฝรั่งหมดเลย เราก็สัญญากันว่าเพื่อนอยู่เมืองใดเนี่ยเราก็ made a pact ว่า หกสิบ วัน หกสิบ คืน ต้องปาร์ตี้ทุกคืน
ทำเอาแม่ชมถึงกับอึ้งไปเลย จนไม่น่าเชื่อว่าพ่อจะเป็นสายปาร์ตี้ยืนหนึ่ง เพราะล่าสุดในรายการของแม่ชม งานนี้มีแซวคุณสามี ดูแล้วทั้งเขินทั้งฟิน ฟิลเหมือนแม่สัมภาษณ์พี่พายุอยู่เลย ทำบรรยากาศคุยกันของสองคู่สามีภรรยาก็หวานหนักมาก ยิ่งพอได้รู้ว่าก่อนพ่อจะมาเท่ smart และหล่อดูแพงได้แบบนี้ ชีวิตเคยพังเละ ปาร์ตี้หนัก หกสิบ วัน หกสิบ คืน กลับบ้าน หกโมงเช้า ปล่อยเนื้อปล่อยตัว กินมื้อดึกยันตีหนึ่งตีสอง แถมยังเที่ยวตั้งแต่ หกโมงถึงเก้าโมงเช้าอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นสายดื่มตัวพ่อไม่เกินจริง แต่จุดเปลี่ยนที่ทำให้เลิกดื่มไปเลย นั่นก็คือการมีครอบครัว รวมไปถึงช่วงเวลาที่คุณพ่อป่วยนั่นเอง ซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้พ่อน็อตเริ่มหันกลับมารักตัวเองในระยะยาว รวมไปถึงลูกๆ พี่สายฟ้าพายุและเจ๊เกลก็เริ่มเติบโตขึ้นทุกวัน